โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokos
นั้นหรอกครับก็ เรื่อยๆอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างงี้
เออ
ให้พี่ๆเจอตัว
อ๋อคิดถึงเนาะ
คิดถึงพี่ๆ
<chuckles>
<laughs> นี่ไม่เจอนานเลย ครับผม
เออ
ไม่เป็นไรมั้ง ครับไม่ก็ เราก็ออกส่วนใหญ่แล้วก็มีที่เป็นของพรีเซนที่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วยอะไรอย่างงี้
เออ เหมือน
เรื่อยๆ
หลายคนก็มองว่าเอ้ยตอนนี้แบบเราเหมือนแบบโกยงานอะไรประมาณนี้
ไม่จริงฮะทุกวันนี้ก็ทุ่มให้ละครซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำใช่
เออ
แม่ก้อยก็พยายาม ไปงานบุญเยอะๆอะไรอย่างงี้ฮะจะได้แบบมีบุญไว้
เออแล้วที่ออกงานตอน
มีเงินอย่างเดียวไม่พอหรอกฮะต้องมีบุญ
อ๋อจะออกงานตอนนี้คือกับเรื่องของละครไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน
ไม่มีครับเพราะว่าวันที่ผมไปงานเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ทุกงานไม่ใช่ส่วนใหญ่
เออ
ทุกงานก็จะไม่ได้ไปอยู่ในคิวละคร
เออ
หรือว่าถ้าเกิดว่า อยู่ในคิวละครก็คือจะเป็นวันที่ไม่มีถ่าย
อืมครับเป็นยังไงบ้างเรื่องละคร
ก็ถ่ายอยู่เรื่อยๆครับก็
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
มีอยู่2เรื่องฮะมีทรายสีเพลิงเรื่องนึงซึ่งถ่ายไปได้ประมาณ
อา
20% นี้ทั้งรอทั้งบทรอทั้งคิวนักแสดงยากรอไม่ใช่คิวนักแสดงยากคิวป้าแจ๋วก็ยาก
เออ
คิวพระผู้กำกับก็ยากแล้วก็กวนคานทองกับแก๊งพ่อไหลฮะเรื่องนี้อยากให้ทุกคนติดตามเยอะๆ
อา
ครับบทสนุกมากบทนั่น
ทองเป็นยังไงบ้าง
กวนคานทองฮะมันค่อนข้าง จะมีพระนาง3คู่
ค่ะ
ซึ่งคู่ของผมเนี่ยเป็นแบบ แต่ละคู่ก็จะเป็นแนวคนละทางกันนะฮะของผมจะเป็น romantic comedy อันนี้
อ่า
อืม
ก็อยากให้
เหมือนเรื่องทรายสีเพลิงมีคนแบบว่า ติดตามดูมากเลย
ใช่ทรายสีเพลิงก็น่าดูมากๆเป็นน่าดูอยู่แล้วไง
อา
อันนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าอยากโปรโมทอีกหนึ่งเรื่อง
เออเรากดดันไหมมันเป็นแบบเราแบบเอามา
อีกเรื่องครับผม
remake ใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหมก็กดดันอยู่แล้วครับเพราะว่า
เพราะครั้งที่แล้วเขาก็ทำไว้ดีมาก
อ๋ออย่าพูดงั้นสิ ครับก็กดดันทุกเรื่องเพราะว่าผมก็ยังเป็นแบบเหมือนยังฝีมือไม่ได้อะไรขนาดนั้นใช่เราก็ต้องแบบทุกเรื่องเหมือนเล่นละครทุกเรื่องก็จะเจอแบบรุ่นพี่อะไรรุ่นพี่รุ่นแม่ก็มีอะไรเงี้ยก็เลยกดดันพยายามกดดันตัวเองให้โอกาส
<laughs> เออ
ไหนๆเราก็ได้รับโอกาสดีๆแล้วเราก็อยากจะทำให้มันดี
เราได้เอาเวอร์ชันเก่ามาดูบ้างไหมครับ
ดูตอนเปิดตัวของพี่แจ๊บฮะคือผมเล่นเป็นพัชระคือภาคที่แล้วเป็นพี่แจ๊บเล่นเวอร์ชันที่แล้วเป็นพี่แจ๊บเล่นก็เลยดูตอนเปิดตัวว่า
อา
มาแนวไหนอะไรเงี้ยผมก็แต่ว่าไม่ได้ไปดูทั้งเรื่องเพราะว่าผมกลัวว่าผมจะไปเลียนแบบ
อ๋อแต่ว่าเราก็พยายามตีความให้มันแตกต่างออกไป
ใช่ซึ่งพี่จ๋าก็บอกว่า เข้าห้องตัดไปตอนสองตอนแรกเขาบอกว่า อะไรอ่ะพัชระประสบความสำเร็จมากเล่นได้หื่นมาก ก็ฮะ เหรอ ทั้งนั้นที่ตัวเองเล่นก็เอ้ยไม่ได้หื่นนะแต่มันหื่นไม่รู้
แล้วอย่างนี้เรื่อง love scene อะไรอย่างเงี้ยครับแรงไหม
เลิฟซีนคือไม่เป็นจริงๆผมไม่เป็นเลยเพราะผมแบบเข้าวงการมาถ่ายละครแค่เรื่องสองเรื่องไม่เคยเลิฟซีนมาก่อนเลยอะไรอย่างนี้แล้วแบบมาโดนเจอเลิฟซีนเรื่องนี้ต้องปล้ำทั้งมิวปล้ำทั้งพี่ชมอะไรเงี้ยไม่
ชมพู่
เออ
เป็นเลยต้อง
เกรงไหมเกรงไหม
ซ้อมกับป้าแจ๋วก่อนฮะ
<laughs>
ตอนแรกเกรงพอมาป้าแจ๋วนวดให้
อ๋อ
มาซ้อมก่อนให้ก็เลยโอเคก็คิดว่าพี่ชมเป็นป้าแจ๋วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ซีเรียสมาก
กลัวไหมว่าคนจะเอาแบบเอาไปเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่า
ผมว่าต้องมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ายุคนั้นมันก็ กี่สิบปีแล้วอะ10 กว่าปี10 กว่าปีแล้วกับยุคนี้มันก็ต้องมีอะไรที่แตกต่างกันก็ไม่อยากให้ทุกคนว่าเอาไปคิดว่ามันจะต้องเหมือนกันหรือว่าอะไรดีกว่า
กระแสอย่างนี้กลัวไปสร้างความกดดันให้ตัวเองไหมคะ
อย่างที่บอกทุกวันนี้กดดันอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องการเปรียบเทียบเล็กไม่กดดันเท่าไหร่กดดันในเรื่อง เข้าซีนกับพี่ชาคริตพี่ป๋อแล้วเราจะตายไหมอะไรอย่างนี้มากกว่าacting เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วแล้ว ก็ต้องทำการบ้านต้องพัฒนาตัวเองเยอะๆครับขอบคุณครับพี่
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว